สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุขุมสุขคนมือนี่ประมาณตี 1เนาะตอนนี้เราอยู่อุบลนะครับ อุบลกำลังจะเดินทางไปกรุงเทพพี่น้องคืนนี้ตี 1นะครับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องยูรินะครับผมแล้วก็นัตตี้แล้วก็พี่เล็กแบนโซนะครับจะไปที่เกาหลีกันคืนนี้ไปเกาหลีสิไปเฮ็ดหยังสิพายูริไปทำอะไรยังไงกับร่างกายหรือจะไปเฮ็ดหยังนะครับรอติดตามทริปนี้นะครับอยู่ในกลุ่มปิดด้วย ทริปนี้อยู่ในกลุ่มปิด EP ที่ 53 หมายความว่าใครเข้ากลุ่มปิด EP ที่ 53 ก็จะได้ดูไลฟ์สดในกลุ่ม กับการแบบพาน้องยูริไปเปิดประสบการณ์ที่อินแทวอนครั้งแรกกลางคืน พายูริออกไปเดินดูสาวเกาหลี ตอนเที่ยงคืน ไปจิบน้ำองุ่น ไปจิบนมหวานหวานๆนมสดที่เกาหลี เพราะแล้วผู้ใดเขากลุ่ม EP 53 นะครับ เป็น EP เดียวกันกับ meeting คือใครซื้อ EP เนี้ยเข้ากลุ่มแล้วปุ๊บ ไม่ต้องซื้ออีกวันที่ 24 นะครับ 24 สิงหาคืองาน meeting โตเกียว meeting ครั้งที่ 1 ที่กรุงเทพ ซึ่งใครซื้อแล้วดูทั้งเกาหลีด้วยนะครับผมดูเกาหลีทั้งทริปเลย 3 วัน พี่น้องเขาบอกเลยว่า จะเหมือนกันกับรอบก่อนที่ไลฟ์แล้วลบออก ไม่สามารถดูย้อนหลังได้ เพราะว่าจะพาน้องไป ดึงดึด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 ถึงเกาหลีต้องถึงนะครับ ถ้าไม่ถึงก็คือไม่ใช่ผู้นำฟินแลนด์เพราะฉะนั้นแล้วสิภาพเพชรอย่างแน่3มือนี่ไปเกาหลีรอติดตามครับพี่น้องEP 53นะ EP 53บอกเลยว่า อ๋อ EP นี้ EP meeting แต่ว่าผมมาถ้าใครไม่ได้ดูนี่พลาด ซื้อรถจังไดก็ได้24ก็ได้ซื้อเก่าพอ meeting โตเกียวจังไดก็ต้องบึ้งยังไงก็ต้องอยากดูอยู่แล้วนะครับตื่นเต้นไม่จะไปเกาหลีครั้งแรก
ตื่นเต้นบ่ครับ
เคยไปเวียดนามมาแล้ว ไปลาว
แม่นครับ
รอบนี้ไปเกาหลี
ไต้หวันก็ไปแล้วดิ
ไต้หวันก็ไปมาแล้ว
แม่นครับ
รอบนี้ไกลกว่าเดิม6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงกับการบินครั้งแรกบินนานกว่า
เลยไต้หวัน
อันนี้บินนานที่สุดไหมลูก
น่าจะโดนที่สุดแล้วครับ
เออ นานที่สุดนะครับผมไปแคร์ไปอย่างมากนี่เพื่อได้ไปกวนผู้สาวเขาได้กวน
ใช่ เออบ่ครับผม
เออเนาะฝากด้วยนะครับ เข้ากลุ่ม EP 53นะครับ
อัน บอสครับ
หยัง
อันผมอยากอันนี้ไหมครับ
หยัง
ผม อยากลองขี่เบิ่งครับ
มึงสิมาขี่จังใด มึงเฒ่าสิตายแล้ว
เอาผมอยากลองขี่บ่ได้
บ่ได้เฒ่าสิตายแล้วมึงดักมึงดู มันจะมาห่างของกูตี ขอให้บอกว่าน้ำหนักไม่เกิน100 กิโลนั่งได้มึงก็จะบอ เบื้องนู้นนั่น ถ้าแตกก็สั่นเข่าเมื่อกะละมังมันจะมานั่งรถอัน เคลื่อนไหวของฉันในสนามบิน อยากลองมาสนา
อยากลองนั่งอยู่ครับ
เว้ย เข่าพ่อตายแล้วก็เล่นคืออย่างเล็กหน่อยอย่างนี้ก็ได้นั่งลงมาลูกมา แต่ว่ามีซื้อให้ นั่งเข้าไป เอาขาเหยียบ เดินนาอันนี้ซ้ายไปเลยแบบนี้ เขาก็จะตายแล้วก็อยากมาขี่อย่างที่หน่อยมีสุดๆมีแห้งไปเลย
ไปเร็ว
กูมันเบื่อ ซื้อมากกูก็บ่ได้ขี่ลูกกูไม่อยากขี่เล่น มากันนี่ก็ได้ กูน่ะเบิ่งมันตัวน่ะ เออ ถอดพ่อจะตายแล้วก็ไม่อยากกูขี่ ง่วงมาก